ช็อกนักร้องดัง ประกาศเลิกสามีหลังแต่งงานมานานกว่า ห้า ปี ช็อกแฟนคลับเมื่อนักร้องสาวเสียงดี เบล นันทิตา เจ้าของเพลงดัง เสียงที่เปลี่ยน ซึ่งเฟดตัวจากวงการไปใช้ชีวิตคู่กับสามีนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น ที่ลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา นานกว่า ห้า ปี ได้ประกาศเลิกลากับสามีแล้ว เหลือเพียงสถานะเพื่อนที่ดีต่อกัน และกำลังจะเดินทางกลับมาอยู่ประเทศไทย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า ลดสถานะจากสามีภรรยา มาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มันก็ดีไปอีกแบบ เมื่อคนเราไปต่อกันไม่ได้ เราก็ต้องไปตามทางของใครของมัน และทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ แล้วเจอกันไทยแลนด์ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งให้สาวเบลจำนวนมาก ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอนเตอร์เทน ดอท ทีนี่ ดอท คอม